ไปดีบ้าง ก็พบกัน เป็นทางการรอบแรกตอนที่พวกเรา เข้ามารายงานตัว มีการฉีดวัคซีน ที่ผู้พันได้มาเยี่ยมพวกเรา คนรู้ตา ครับ ไป สะพายขวาครับ สะพายขวาครับจากหน้าสะพายแล้วศึกษา นะจากครู นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกที่ผ่านการฝึกมาบางคนก็สามพันห้าพัน กอง ร้อยสามอยู่บกพัน ฉีดให้ครบสองเข็ม นะรอให้รุ่นพี่เราที่อีกนิดนึงนะครับนโยบายที่ผู้บังคับบัญชาเพ่งเล็งเป็นหลักก็คือโรคแห่งทีมในการฝึก เพราะณปัจจุบันนะครับกองร้อยที่มันอยู่กองร้อยอยู่แล้วเนี่ยฉีดให้ครบสองซึ่งสองเข็มเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะรุ่นพี่เราจะเริ่มเอานะที่เสียสละ นะมาอยู่มาเก็บตัวก่อนที่พวกเราจะเข้าอีกนะครูเนี่ยเขาต้องมาเก็บตัวก่อนที่พวกเราจะมาเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยเขาต้องมาเก็บตัวสิบสี่วัน นะเองคิดดูเองนะสองเดือนแล้วครูที่อยู่แต่ละกองร้อย นะครับนะเพื่อ นะบรรเทา นะครับหน่วยฝึกทหารใหม่ นะโดยเฉพาะกองพันของเรานะหรือว่าเนี่ยมาตรฐานการฝึกที่ที่พวกเราได้รับจากครูเบื้องต้นหันอยู่กับที่ท่าวิ่งท่าสวนสนามการปลูกฝังอุดมการณ์ นะ มีเรื่องใดบ้างที่พวกเราคิดว่าเราจะเพิ่มเข้าใจไหมในหกสัปดาห์เนี่ยฝึกไม่พอ เอาเอาเขียนเลย เช่นเพิ่มเวลาในการยิงปืนที่เพื่อนบอกนะครับยังยิงปืนไม่ได้ถ้าเอาลูกค้ายกตัวอย่างผมยังไม่สามารถทานเพื่อปกปิดอำพรางได้ นะเวลาไปซุ่มนะ นะเอาเขียนที่เขียนเขียนเสร็จแล้ว นะจะให้กองพันหรือหน่วยฝึก จัดให้ หรือเตรียมให้น้องสำหรับรองรับการฝึกเพื่อให้น้องพันสองหกสี่ เข้าใจไหม ได้รับการฝึก เช่นยกตัวอย่างนะสมมติว่าอยากอยากอยากเสนอแนะไว้ให้ รุ่นน้องอ่ะเข้าใจไหม เสนอแนะไว้ให้รุ่นน้องพันสองหกสี่ ทางกองพัน มีไหม เอา เชิญถามเลย หน่วยฝึกของกองครั้งหนึ่งเพื่อเน้นย้ำข้อปฏิบัติตัว นะในการกลับบ้านนะหลังจากนั้นพวกเราก็จะเข้าวงรอบลาพักของกองร้อยเข้าใจไหม นะ
ผมพลทหารสุพัฒน์สุขแม่ขออนุญาตถามครับ เวลาฝึกเฉพาะหน้าที่เวลาเล่นโทรศัพท์ ทำไมครับ
นะฝึกเฉพาะหน้าที่ของพวกเราเนี่ยก็จะฝึกกับครูเนี่ยแหละที่ผ่าน การเกณฑ์ทหารแบบเนี้ยเป็นพลทหารมาแล้วอ่ะ ลองมาลอง นะสอบได้ นะเดี๋ยวจะสอบ ต้นปีหน้าเข้าใจไหมเรามีเวลาเตรียมตัวอีกประมาณเกือบหกเดือน นะเพราะนั้นใครที่รู้อนาคตตัวเองหวังตัวเองต้องฟิตตัวเองนะมีเวลา นะต้องอ่านหนังสือนะลากลับบ้านเนี่ยใครที่มีความหวังนะต้องมาตำราของ นะ นะ ในชีวิตการเป็นทหาร นะมันมันไม่ได้ลำบากนะมันหลายสิ่งหลายอย่างที่พวกเราเคยได้ยินมาระบบเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะ นะความเป็นอยู่สวัสดิกสวัสดิการถือว่าเป็นโอกาสดีในการให้ของขวัญกับพ่อแม่ นะ เป็นโอกาสดีในการให้ของขวัญกับครอบครัวกับลูกเมีย นะสัญญากับตัวเอง นะเพื่อ วันที่เองกลับไปที่บ้านนะกลับไปหาพ่อแม่นะกลับไปหาลูกเมีย นะ เองก็จะได้บอกว่าเนี่ยนอกจากเงินเดือนที่คุณนายทราบ โอเคโชคดี นะเดี๋ยว